สบายดีและสวัสดีทุกคน มื้อนี้เราสิมาเบิ่งข่าวของนางภาวดี ที่ อ่าลักลอบเอาคนไทยสองคนที่ข้าม มาแต่ฝั่งไทยอยู่ที่มุกดาหาร แล้วก็ข้ามไปทางสะหวันนะเขตแล้วก็มาแพร่เชื้ออยู่แถว เอ่อสถานที่หลายๆสถานที่จน เท่าทุกมื้อนี้ก็มีผู้ติดเชื้อที่เพิ่มเป็นจำนวนหลายเนาะแต่ละมื้อ และตอนนี้อ่านางวิภาวดีหรือว่าเอื้อยฮักที่คนรู้จักหลายๆคนรู้จักก็คือในนามเอื้อยฮักหั้นเนาะ ตอนนี้เราได้กลับไปไทยก็คือลักลอบขี่เรือ กับชาย กับชายไทยสองคนขี่เรือข้ามไปทางหนองคายคือเก่าเนาะ อ่าหลังจากนั้นเราหั้นบ่สบาย เราก็เลยอั่น ไปหาหมออยู่ที่หนองคายเนาะ แล้วก็ผลกวดออกมาว่าเราเป็นโควิดติดเชื้อโควิดและตอนนี้หั้น เราได้รักษาหายดีแล้ว แล้วก็ตอนนี้มีการส่งตัวของเอื้อยฮักหรือว่านางภาวดีหั้นตุกติกหั้นกลับคืน ให้กับลาวเนาะก็คือเมื่อวานนี้ทางการลาวก็จะไปรับเอาอยู่ที่ด่านหนองคาย แล้วก็ทางตม.หนองคายก็ จะเอามาส่งให้เจ้าหน้าที่ลาวอยู่ บ่อนตม.ไทยเนาะก็คือให้เขาเจ้ามาดำเนินคดีตามกฎกฎหมายของลาวซั่นซะเดี๋ยวเราจะเป็นจั่งใดเราเราไปเบิ่งข่าวนำกันเนาะ แล้วก็เราจะไปอ่านคำคอมเมนต์ กันว่า อ่ามันมีสองข่าวเนาะก็คือ กรณีนัมเบอร์ห้าสิบเก้าหรือว่านางตีนาผู้ที่เป็นคนพาคนไทยไปเที่ยวพาเอื้อยฮักหั้นไปเที่ยวแต่ละสถานที่จนเกิดการแพร่ระบาดนั้น เราจะไปเบิ่งคอมเมนต์กันเนาะว่า หลายคนน่ะคอมเมนต์เป็นจั่งใดแหน่เพราะว่าได้ยินข่าวว่าสาวตีนาจะฆ่าตัวตายเนาะ แล้วก็ กับอ่าส่งตัวนางภาวดีกลับคืนมาลาวแล้วก็เราจะไปอ่านคอมเมนต์นำกันเนาะเดี๋ยวตอนนี้เราไปเบิ่งข่าวนำกันก่อนเลย
ການມອບສົ່ງນາງ ພາວະດີ ວິພາກອນ ຫຼື ຕຸກຕິກ ແມ່ນມີຂຶ້ນຢູ່ດ່ານສາກົນຈັງຫວັດໜອງຄາຍ ແຫ່ງຣາຊອານາຈັກໄທ ໃนຕອນຄ່ຳວັນທີ ສາມສິບ ເມສາ ສອງພັນຊາວເອັດ ໂดยมีเจ้าหน้าที่ກວດຄົນເຂົ້າອອກເມືອງຂອງລາວແລະໄທ ມອບສົ່ງຕາມລະບຽບກົດໝາຍຂອງສອງປະເທດ ກ່ອນຈະໄດ້ຕົວນາງ ພາວະດີ ມາດຳເນີນຄະດີນັ້ນ ທາງຕຳຫຼວດກວດຄົນເຂົ້າອອກເມືອງຂອງສາທາລະນະລັດປະຊາທິປະໄຕປະຊາຊົນລາວ ໄດ້ມີການປະສານສົມທົບກັບທາງຕຳຫຼວດກວດຄົນເຂົ້າອອກເມືອງແຫ່ງຣາຊອານາຈັກໄທ ຄືວັນທີ ສິບຫ້າ ເມສາ ສອງພັນຊາວເອັດ ຜູ້ກ່ຽວໄດ້ລັກລອບເດີນທາງອອກຈາກສາທາລະນະລັດປະຊາທິປະໄຕປະຊາຊົນລາວ ຢູ່ເຂດບໍລິເວນບ້ານໝາກນາວ ເມືອງປາກງື່ມ ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ໄປຍັງບ້ານເດື່ອ ອຳເພີທ່າບໍ່ ຈັງຫວັດໜອງຄາຍ ປະເທດໄທ ເມື່ອມາຮອດວັນທີ ສິບຫົກ ເມສາ ສອງພັນຊາວເອັດ ຜູ້ກ່ຽວຮູ້ສຶກບໍ່ສະບາຍ ຈຶ່ງໄປກວດສຸຂະພາບຢູ່ໂຮງໝໍໜອງຄາຍ ຜົນກວດພົບວ່າຜູ້ກ່ຽວຕິດເຊື້ອໂຄວິດ ສິບເກົ້າ ແລະ ໄດ້ຮັບການປິ່ນປົວຮັກສາຢູ່ໂຮງໝໍດັ່ງກ່າວ
ເຮົາໄດ້ບັນທຶກ ເອີ ໄດ້ໄດ້ລົງນາມກັນເນາະ ອັນທີສາມມັນແລ້ວມັນກໍຖືວ່າພວກເຮົານີ້ ກໍຖືວ່າ ເອີ ຂັ້ນເທິງເพิ่นได้มอบหมายให้ เอ่อ เจ้าหน้าที่ตมเฮา ของลาวกับของไทยนี่ถือว่ามีการประสานสมทบกันจังค่อยจังค่อยแก้ไขปัญหาและกลไกการร่วมมือคือแนวนี้เนาะเอ่อฉะนั้นก็ขอให้เอ่อพ่อแม่ประชาชนหรือสื่อมวลชนนี้ต้องเอ่อหนึ่งแล้วแม่นให้มั่นใจว่าพวกเราก็เฮ็ดหน้าที่ตามภาระบทบาทเนาะสองก็แม่นเพื่อพวกเราก็ได้ปฏิบัติตามกฎหมายหรือว่าระเบียบการที่วางออกสามมาก็แม่นกลไกการร่วมมือสองฝ่ายเนาะจังค่อยได้ได้รับนางภาวดีหรือว่านางตุกติ๊กกลับคืนมาเอ่อดำเนินไปตามกระบวนการของกฎหมายของสปปลาวเนาะ
เมื่อได้รับข้อมูลคือดังกล่าวมานั้น กรมตำรวจกวดคนเข้าออกเมือง จึงได้มีการประสานสมทบกับตำรวจกวดคนเข้าออกเมืองของไทย เพื่อนำส่งนางภาวดีวิภากรกลับมาสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ภายหลังการປິ່นปัวหายดี
ได้มีการประสานสมทบกับฝ่ายไทยเนาะเอ่อทางเอ่อทหารชายแดนของไทยได้กวเอ่อได้ลาดตระเวนได้พบกับเอ่อคนไทยเนาะที่ข้ามบ่ถูกต้องเนาะเอ่อทางเบื้องไทยก็ถือว่าได้กักผู้เกี่ยวเนาะแล้วหลังจากนั้นวันที่สิบหกเนาะแล้วยังมีนางภาวดีนี่กับคนไทยอีกคนนึงเนาะข้ามไปสมทบกับเอ่อวันที่สิบห้าถือว่าผู้กรณีเอ่อเอ่อในวันที่สิบห้าข้ามไปนั่นถือว่าเอ่อผู้เกี่ยวได้ไปโรงหมอได้ไปกวดอยู่โรงหมอนี่ถือว่ามีเอ่อถือว่าติดโควิดเนาะถือว่าหนักหน่วงพอสมควรนั่นแหละเนาะและหลังจากนั้นก็แม่นนางภาวดีกับเอ่อคนไทยอีกคนหนึ่งในวันที่สิบหกนั้นหลังจากไปฮอดเมืองไทยก็ได้ไปเข้าไปกวดโรงหมอก็ถือว่ามีมีเชื้อโควิดเนาะเอ่อ
ก่อนจะส่งมอบให้ทางการลาวนั้น เจ้าหน้าที่กวดคนเข้าออกเมืองของประเทศไทยก็ได้สำเร็จการดำเนินคดีกับนางภาวดีในข้อหาเข้าเมืองผิดกฎหมาย ในเมื่อมาถึงสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวแล้ว เจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องจะได้ดำเนินการสืบสวนสอบสวนผู้เกี่ยวตามกฎหมาย ระเบียบการก็คือกลไกขบวนการยุติธรรมของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ซึ่งการกระทำของผู้เกี่ยวแม่นละเมิดกฎหมายว่าด้วยการเข้าออกและการคุ้มครองคนต่างประเทศอยู่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ประมวลกฎหมายอาญา กฎหมายว่าด้วยการกันและควบคุมพยาธิติดต่อ และกฎหมายระเบียบการอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ภาคส่วนที่ได้รับการมอบหมายจะฮีบฮอดดำเนินการต่างๆต่อกับผู้เกี่ยวตามความเหมาะสม และจะแจ้งให้แก่สังคมรับทราบตามเวลาอันสมควร
อันนี้ก็เป็นคำคอมเมนต์ของนางสาวตีน่าเนาะที่ว่ามีข่าวออกมาว่าลาวสิฆ่าตัวตายหั้นนะเบิ่งมีคนไปคอมเมนต์นี่ก็ถือว่าหนักหน่วงสมควรถือว่าหนึ่งในร้อยน่ะบ่มีเลย อันคนที่จะให้กำลังใจลาวนะค่อยอ่านตามคำคอมเมนต์เนาะอ่าร้อยคนก็จะมีสักประมาณคนหนึ่งหั้นนะที่แบบว่าเห็นใจลาวหั้นนะส่วนหลายก็มีแต่คนคอมเมนต์ด่าบางคนก็ว่าปล่อยมันตายซะส่วนหลายแล้วเขาบอกว่าปล่อยมันตายซะหั้นนะ บ่มีเลยเนาะว่าอันใดจะคอมเมนต์อันดีๆนะ มีแต่อันแฮงๆทั้งนั้น กับคำคอมเมนต์ของสาวตีนาที่ว่าจะฆ่าตัวตายนะ อันทุกคนอยากรู้ตื่มก็มีได้เข้าไปอ่านเนาะอยู่อันตามเฟซหั้นนะ ถือว่าหลาย ตอนนี้กำลังเป็นกระแสมาแฮงเลยของสาวตีนากับสาววิภาวดีเนี่ย เบิ่งมีแต่คนคอมเมนต์เนี่ยมีแต่อัน แฮงๆหมด บ่ว่าจะเป็นอันของเพจใดนะ ก็มีแต่คนคอมเมนต์นี่ อันแฮงๆทั้งนั้น ส่วนตัวนี้ก็เป็นอ่าคำคอมเมนต์ของ นางวิภาวดีเนาะที่ว่าส่งนางวิภาวดีกลับคืนมาลาวให้กับเจ้าหน้าที่ลาวดำเนินคดีของสปปลาว ก็มีแต่ คอมเมนต์ก็ บ่ต่างจากสาวตีนาเนาะตัวหนักหน่วงคือกัน มีแต่คนคอมเมนต์แฮงๆหมด อ่าผู้นี้ก็คือเป็นเอื้อยฮักของสาวตีนาเนาะที่ว่าชื่อนางวิภาวดีหรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็คือตุกติ๊ก ตอนนี้เราก็ถูก ส่งตัวกลับคืนมาลาวแล้วเนาะก็คือส่งตัวเมื่อวานนี้อยู่ที่ขวามิตรภาพลาวไทย แห่งที่หนึ่งหนองคายหาเวียงจันทน์ เบิ่งอันคอมเมนต์ก็มีแต่อันแฮงๆหมด เดี๋ยวเราสิขอจบคลิปไว้เพียงแต่เท่านี้เนาะ ถ้าทุกคนอยากจะอ่านอิหยังก็ ลองเข้าไปเสิร์ชเบิ่งเนาะอยู่ที่เพจหลายๆเพจของลาวเลยกำลังเป็นกระแสเลยตอนนี้